สุดยอดมหาบุญมหาบารมีกับงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อพระขันชัยหลวงพ่อโพสันเพชรหลวงพ่อโพมงคลสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและหลวงปู่สุขณวัดหนองตาดำไผ่โพทองตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่ เก้า และวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม ห้า ค่ำ วันแรม หก ค่ำเดือน หก มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน
สาธุสาธุสาธุ สิบนิ้วข้าจะไหว้องค์พระพุทธเจ้า
วันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพิธีทำขวัญข้าว
ช่วยมาป้องปัดอุปัทวกรรมใดๆในงานวันนี้ขออัญเชิญสิบหกชั้นฟ้า
งานในภาคกลางคืน
แสดงแล้วจ้า แสดงแล้วจ้ะ
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะแป้ธีรชัยศิษย์พระครูอุวัดหนองตาดำ
ร้อง บอกแฟนๆที่นั่งดู เสียงสาร ถูกครู บังคับ สิ้นความเลื่อมใส กระสายกระสับมา
และชมคอนเสิร์ตร่วมใจศิลปินจิตอาสาและนักร้องรับเชิญบารมีศรัทธาวัดหนองตาดำไผ่โพทองพบศิลปินตะวันขวัญประภา
เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไพร ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบ้างกอกหรือลืมมัวควายเคยไถนาบ้านนอก
วันพุธที่ สิบ พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปาทานครบรอบมรณภาพหนึ่งปีของพระครูวิวิทย์ชัยคุณอุทัยมหาพินโยอดีตเจ้าคณะตำบลนางลืออดีตเจ้าอาวาสวัดหนองตาดำไผ่โพทอง งานในภาคกลางคืน
ยาวไปยาวไปเยอะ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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เฮ้ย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 
สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคชื่อดังจากจังหวัดอุทัยธานีพร้อมทีมงานเต็มวงคณะสำรวยเสียงแคน
บ้านน้องอยู่ฝั่งนู้นนะบ้านที่อยู่ฝั่งนี้หัวหัวสะบัดชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีเฮ้ยมามาสีข่าวของมารักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นใกล้ผมพี่ก็ไฟฝันพี่จะว่ายน้ำไปมองหัวใจทุกคืนและวันขอให้รักมันผูกพัน
ทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับตักไข่ผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายจองร้านขาวันจันทร์ที่แปดพฤษภาคมติดต่อคุณแมนโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า อย่าลืมและอย่าพลาดในวันอังคารที่เก้าและวันพุธที่สิบพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญเที่ยวงานวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อพระขันชัยหลวงพ่อโพสันเพชรหลวงพ่อโพมงคลสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและหลวงปู่สุขณวัดหนองตาดำไผ่โพทองตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่า เสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกัน หวังเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไรคู่ช้ำชีวีตั้งใจ คอยวันที่ คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงานด้วยน้ำตา